วันนี้นะโบเธอ ฉันหาปูทั่วประเทศแล้วเธอ โคผู้จ๋า มันมีแต่ปูตัวเล็ก คล้ายๆ ปูนานะคะ นี่ก็คือปูม้ายักษ์ผัดผงกะหรี่นะจ๊ะเธอจ๋า ฉันก็เลยเอามาต้มกับ มันเหม็นคาวเธอ ต้องใส่ยะไคร้ ยะไคร้หรือตะไคร้นี่แหละเธอ เมนูในหัวฉันคิดแล้วนะ กาดาคิดแล้วนะ ชะนีคิดแล้วจ้า ว่าผัดผงกะหรี่ปู <laughs> ผัดผงกะหรี่ในหัวกาดาก็คิดว่าผัดผงกะหรี่นะจ๊ะ กะหรี่ปูนะจ๊ะเธอจ๋า แต่ไปแลปูแล้วปูมันเล็กเท่าปูม้าเธอ ฉันทำไรดีอะ ก็เลยเอาซื้อปูก็ซื้อมานะคะ มันเป็นปูคล้ายๆ ปูเล็ก แต่ว่าจิ๋วแต่แจ๋วเนื้อแน่นนะจ๊ะเธอจ๋า นี่ตั้งไฟก่อนนะเธอนะ ตั้งไฟใส่น้ำมัน หมดน้ำมันเธอ ไม่แลในบ้านว่ามีน้ำมัน ก็เลยใช้น้ำมันงาผสมกับน้ำมันปาล์ม มันจะเป็นอะไรดีอะทีนี้ ทำไปตาไม่เป็นไร สูตรใครสูตรมันนะเธอนะ <laughs> อย่าว่ากันนะคะ ตอนนี้ได้ไข่มาสองลูกนะคะ ตอกๆ แล้วก็เหยา กะเหยา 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 goreng goreng คุเล คุเล ชงชงให้มันเข้ากัน แล้วก็ผัดผง ใส่ผงกะหรี่เสริมมานะคะ 15 บาทก็ใส่เข้าไปนะจ๊ะเธอ หอมไป 10 บ้านเธอ กำลังนี้ ต่อไปนี้ คนข้างบ้านก็จะรู้เลยว่าเราผัดผงกะหรี่หอมไปทั้งบ้านเลยจ้ะเธอ 10 บ้านที่ติดกันเนี่ย <laughs> หวาตะหวาปะนั่นแหละ แต่มันหอมจริงๆ นะเธอนะ ใส่แล้วนะจ๊ะ นี่ก็หาน้ำมาใส่สักนิดนะคะ มันกำลังจะแห้งอยู่เธอ <laughs> นั่นแหละ ซึ่งก็จากเมนูที่ว่าจะผัดผงกะหรี่ปูนะจ๊ะ กลายเป็นกุ้งนะจ๊ะเธอนะ ตอนนี้ก็ goreng goreng โคเล โคเล ผงกะหรี่ให้มันหอมนะคะ เคลือให้มันหอมนะคะ หอม พอมันร้อนเสร็จแล้วมันจะหอมนะจ๊ะ เธอก็ใส่นมสดเข้าไปนะจ๊ะ สูตรกาดาเองนะจ๊ะ ชะนีเองนะจ๊ะ ใส่นมสดนะจ๊ะ คือขั้นแรกก็คือเปิดนมก่อนนะคะ นมสดนะ เปิดนมก่อนนะคะ นี่กำลังเปิดนมสดอยู่ กระทะก็กำลังจะแห้งเลยเธอ <laughs> โอ้ กระทะไฟฟ้ามันเร็ววีดเลยเธอ ไหนก็นั้นใส่นมไปใส่ในไข่นะเธอจ๋า ตอกไข่แหลกดีนี้ ก็ใส่ในไข่แล้วก็คุเล คุเล ชงชงชงให้เข้ากันนะคะ ให้พอมันมันนะคะ กาดาก็สงสัยเหมือนกันว่าไสที่เขาผัดผงกะหรี่มันจะมีไอ้คล้ายๆ ไข่นะคะเธอ กาดาเข้าใจว่ามันเป็นมันอะไรสักอย่างนี่แหละ รู้แล้วเธอ ก็คือไข่นมสดนะจ๊ะเธอฮะ ก็กวน กวน กวน กวนไว้ในผงกะหรี่ที่เราผัดไปแล้วก็เดียวนี่แหละ กวนให้มันเข้ากันนะ ถึงกวนให้มันแห้งนะเธอนะ กวนให้มันแห้ง โอ้ย แบตแบบประหยัดแล้วเธอ เฮ้ย มีอุปสรรคชีวิตฉัน เออ มันแหละ นั่นก็ผัดผัดแหละทาย มันแห้งสักนิดนะเธอนะ แล้วก็ใส่ไรอะ เวลาพากย์ก็พากย์ไม่ค่อยออก ใส่เกลือเข้าไป ใส่เกลือเข้าไปแล้วเดี๋ยวก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ เข้าไป แล้วกำลังหากระดาษ กำลังหาน้ำตาลทราย เอาใส่น้ำตาลทราย เฮ้ย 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 แช่จริง คนหยิบน้ำตาลทราย โอ้ย ไม่ได้ดังใจก็กวนก็แรงก็แรงนะเธอนะ <laughs> รับจ่ายเพื่อน เวลาถ่ายคลิปจ่ายเพื่อนแกล้งกัน กวนก็แรงก็แรง โคเล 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 ถึงเธอเห็นแล้วยังไข่มันกำลังจับตัว มันกำลังเซ็ตตัวอยู่เธอ <laughs> สุดยอดเลยแหละเนี่ย ที่สงสัยว่าไส้ที่มันเป็นหนึบๆ หรือมันเป็นมันปู หรือมันเป็นอะไรนะคะ จากเมนูที่ว่าจะใช้ปูนะ กลับกลายเป็นใช้กุ้งนะคะ โอ้ย น้องกุ้งมาแทนน้องปูนะจ๊ะ ตอนนี้ พอปั๊มปือละหาก็ไม่ได้ ได้ปูตัวเล็กติดเดียว มันไม่มีเนื้อนะเธอนะ ไปหาเนื้อที่เป็น ที่เขาแกะแล้วเลยแหละ มันก็ไม่มีจ้า ถึงก็เลยแก้เมนูใหม่นะเธอนะ ก็เลยใส่ผักชีไป ผักชีฝรั่งใส่ เนี่ย ปูที่ต้มแรกเดเนี่ย เอามาใส่นะ ทำหน้าฉากละเธอ ก็ผัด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 ไปเข้ากัน อันนี้ก็สวยไหมเธอ น่ากิน หอมไป 10 บ้าน สามบ้าน คนข้างๆ บ้าน เฮ้ย ทำไรกระดาษชะนี ทำไรอะ ผัดป่าเด้ง ใช่ ต้องทำกับข้าวป่าเด้ง เพื่อให้ลูกๆ ได้กินวันนะ วันอาทิตย์ตกงั้น ผัดเสร็จแล้วเธอ น้ำลายย้อย <laughs> แค่เห็นก็ใช่อยากตักใส่จานนะคะเธอนะ เอาปูมาดับข้างหน้าฮีด เพราะว่าผัดผงกะหรี่ปูกุ้งนะคะ รวมกันนะคะ แบบนี้อยู่กันได้นะคะ สามัคคีกันได้ระหว่างปูกับกุ้งนะคะ ปูกับกุ้งนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ ชีวิตมีสิทธิ์ บ๊ายบาย